ไม่เอายังไม่มัมได้ไหมล่ะ อ่ะ จะมัมแล้วเหรอ มัมอ่ะมัมมัม อันนี้มีตุ่นตุ่นนะคะ แล้วก็นี่มี ต้มกระดูกหมู ฟักแฟงแตงกวามะกรูดมะนาวว่องเก่ามะยมอันนี้น้ำเปล่านะคะ อันนี้เลิศเลิศ นี่ มานะคะทำตาม
ขี้ว่าลอย ขี้เยอะเลย
โอ้
โอ้โหขี้ใครเนี่ย
น่าจะเป็นอโลวาน่ามากกว่า อย่าทำ อ่ะเอาใส่ไปละอ่ะ
ท้องมันนี่มีกุ้งหลายตัวเลยนะ
เว้ย อะไรของมึงปิ๊ก อะไร บิ๊กก็เป็นอะไรมาน่ะ เอามือออกลูก